สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ดิฉันมีสาระดีๆที่สำคัญที่สุดของชีวิตของท่านผู้ฟังเลยนะคะ แน่นอนค่ะ ต้องเป็นเรื่องสุขภาพ ทุกวันนี้ท่านผู้ฟังก็สับสน ขาดความเชื่อถือ ไม่ไว้วางใจสื่อต่างๆ ที่อวดอ้างสรรพคุณสินค้าว่าดีเลิศ สารพัดทุกโรคหาย ทำให้บางรายเนี่ยสูญเสียโอกาส ทุกวันนี้ชีวิตเราเนี่ยเสี่ยงทุกๆด้านในโลกโลกาภิวัตน์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมอากาศสิ่งที่เรารับประทานเข้าไป ค่ะ ท่านผู้ฟังเราจะมาทำความเข้าใจกับคำว่าเอนไซม์ เอนไซม์ไม่ใช่อาหารเสริม แต่เป็นเอนไซม์เสริมที่ร่างกายขาดไป เพราะอะไร เดี๋ยวเรามาคุยกัน สำคัญมากเลยนะคะ เสียเวลาฟังให้จบ มันจะเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตเราเลย ก่อนอื่นเนี่ยดิฉันจะเปรียบเทียบระหว่างอาหารเสริมกับเอนไซม์ให้ฟัง อย่างเช่น เรามีเพื่อนในกลุ่มรุ่นเดียวกันเนี่ยห้าคน ทุกคนเนี่ยรับประทานอาหารเสริมตัวเดียวกัน จะมีเสียงตอบกลับมาว่าเธอกินถูกฉันกินไม่ถูก จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ เป็นเพราะความเสื่อมของร่างกายเนี่ยเสื่อมมากน้อยต่างกัน ส่วนเอนไซม์เนี่ยจะเข้าไปแก้ต้นเหตุของระบบของร่างกาย ยกเว้นกระดูกหักฟันหัก ซ่อมให้ไม่ได้ ยังมีอีก สื่อโฆษณาบางสื่อบอกว่าอาหารเสริมตัวเนี้ยบำรุงตับ ตัวเนี้ยบำรุงหัวใจ ตัวนี้แก้โรคเบาหวาน ตัวนี้แก้โรคความดัน ที่จริงแล้วพวกเนี้ยแค่ไปโป๊ให้ร่างกายรู้สึกดีขึ้น แต่ไม่ได้ซ่อมต้นเหตุของการเป็นโรคและถ้าเรากินนานๆน่ะก็จะเป็นผลกับตับและไต และถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นเอนไซม์เนี่ย กินซองเดียวเนี่ยซ่อมทั้งระบบและไม่มีผลเสียกับตับและไต เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกัน ฟังให้จบนะคะ ท่านสามารถทดสอบเอนไซม์ง่ายๆนะคะว่าเอนไซม์เนี่ยต่างจากอาหารเสริมอย่างไร ท่านผู้ฟังลองเอาแป้งมันมากวนให้เหนียวมากๆเลยนะคะ นำมาแบ่งเท่าๆกันนะสองแก้ว แล้วใช้ช้อนตวงประมาณหนึ่งช้อนชาเนี่ยตวงอาหารเสริมและเอนไซม์เท่าๆกันใส่ในแก้วแป้งแป้งมันที่เตรียมไว้ เสร็จแล้วคนให้เข้ากัน ท่านผู้ฟังคะ ไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่ย่อยแป้งได้ แต่เอนไซม์สามารถย่อยแป้งในแก้วนี้ได้ไม่เกินสองนาที แป้งมันที่เหนียวเหนียวเนี่ยจะกลายเป็นน้ำทันที นี่คือพลังเอนไซม์หรือ ท่านจะ ท่านจะทดลองกับน้ำมันพืชน้ำมันพืชก็ได้นะคะ โดยเอาแก้วน้ำสองใบเนี่ยใส่น้ำเกือบเต็มเท่าๆกัน หาแก้วอีกสองใบ เทน้ำมันพืชใส่ระดับประมาณสูงขึ้นสักสองนิ้วอะจากแก้วเนี่ยเท่าๆกันสองใบ แล้วตวงเอนไซม์และอาหารเสริมเนี่ยหนึ่งช้อนชาเท่าๆกัน เทใส่แก้วน้ำมันแต่ละใบ แล้วคนให้เข้ากัน เทส่วนผสมนี้ลงไปในแก้วน้ำสองใบที่เตรียมไว้ แก้วที่มีเอนไซม์เนี่ยจะทำงานโดยจะย่อยน้ำมันลงไปที่ก้นแก้ว ไม่มีอาหารเสริมตัวไหนคะท่านผู้ฟังที่ย่อยน้ำมันได้ ท่านผู้ฟังคะ อาหารหลักของคนไทยเนี่ย มันมีแป้งน้ำมันน้ำตาล ท่านผู้ฟังลองนึกดูซิว่าถ้าร่างกายมีสิ่งเหล่านี้มากๆเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น เพราะร่างกายของคนเราเนี่ยถ้าไม่มีน้ำตาล น้ำมันและอนุมูลอิสระเกินปกติเนี่ยไม่มีโรค ถ้าร่างกายมีเอนไซม์สมบูรณ์เนี่ยปัญหาก็ไม่เกิด นี่คือความสำคัญของเอนไซม์ บางท่านอาจจะเคยได้ยินคนที่เขากินเอนไซม์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นโรคต่างกันทำไมเขาจึงกินเอนไซม์แล้วได้ผล เพราะเอนไซม์เนี่ยจะเข้าไปซ่อมต้นเหตุของปัญหาของร่างกาย ส่วนไหนเคยทำงานได้แต่ตอนนี้มีไขมันมาอุดตันทำไม่ได้เนี่ยเอนไซม์ก็จะย่อยให้ให้ระบบในร่างกายเนี่ยสามารถ ทำทำงานได้ตามปกติเช่นเดิม ระบบร่างกายของคนเราเนี่ยเสมือนคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งที่สามารถทำงานได้อัตโนมัติ ไม่มีอะไรมาอุดตันไม่มีหรือว่า มีเซลล์ผิดปกติขึ้นมาในระบบเนี่ยก็ไม่รวนนะคะหมายถึง